รวย สวัสดียามเช้าค่ะ หนูเป็นไงบ้างคะลูก หนูเป็นไงบ้างคะ เหมียว น้องรวย น้องรวยน่ารักจังเลย น้องรวย น้องรวยเพิ่งตื่นนอนนะคะ ยังไม่อยากให้รบกวน หนูเพิ่งตื่นนอน เดี๋ยวแม่จะออกไปทำงานแล้วนะคะ หนูอยู่บ้านเป็นเด็กดีนะ เป็นเด็กดีนะ อยู่กับคุณพ่อ วันนี้คุณพ่อไม่ได้ไปทำงาน เป็นเด็กดีนะคนดี อืม น้องรวยชอบให้เกา ชอบให้เกา เพลินเลย น้องรวยชอบให้เกาหูอย่างนี้ด้วย เพลินมาก เดี๋ยววันไหนแม่จะทำความสะอาดหูให้รวยเนาะ มาส่องความน่ารักก่อนไปทำงาน อาการแบบว่าครึ่งหลับครึ่งตื่นนะคะ น้องรวยตอนเช้าจะเป็นอย่างนี้ตลอด แต่ตีสี่ตีห้านี่คือตาสว่าง ปลุกแม่ปลุกพ่อตื่นตื่นตื่น หนูหิวข้าว น่ารักที่สุด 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 ไหนดูมือ ดูมือหน่อยสิ โอเค